สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวแพนลูกสาวหล่าคือเก่าเนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดหลักสามสิบห้าพ่อแม่พี่น้องมาซื้อของอยู่ของกินหั้นแหละก็บ่ฮู้ว่าข้างในเพิ่นสิมีขายหยังแหน่เนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงอันวิกฤตโควิดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อันคนขายเครื่องขายของก็บ่ค่อยมีหลายเนาะเราก็ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะอากาศก็ร้อนร้อนพ่อแม่พี่น้องเราก็สิได้เลาะเข้าไปข้างในพู้นแหละบ่ฮู้ว่าสิมีหยังแหน่เนาะขายเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิมีหยังแหน่ให้ซื้อมากินเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันสาวแพนนี่ก็ได้มาคนเดียวเนาะมื้อนี้เดี๋ยวเราสิย่างเข้าไปในคนเดียวเนาะร้านนี้ก็มีผักหญ้าข่าขิงหลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงอันเชื้อไวรัสระบาดเนาะบางร้านนี่ก็ได้ปิดบางร้านนี่ก็เปิดอยู่พ่อแม่พี่น้องบางร้านก็ปิดไปแล้วเนาะนี่สิเป็นร้านนี่ก็ปิดไปแล้วร้านขายของอยู่ของกินก็มีอยู่เนาะแต่ก็มีบ่ค่อยหลายบ่ฮู้สิซื้อหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง
หญิงสาว เลือกได้เด้อถามได้เด้อ
เอาข้าวปุ้นให้แหน่โลหนึ่ง
จ้า
เดี๋ยวเราก็สิมาซื้อข้าวปุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องซื้อมาตำกินดิ้นหั้นแหละเนาะ
เอายังน้องสิง
บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยัง
ซื้อยังซอยเอื้อย โควิด บ่ได้มาขายนำ
เราก็เลยซื้อเอาหมักแตงกับข้าวปุ้นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอาหมักแตงให้แหน่เด้อถุงหนึ่ง
จ้าน้องคุงบ่เอาบ่
บ่มีแล้วบรรยากาศอยู่ตลาดก็ลูกค้าเข้ามาซื้อก็บ่ค่อยมีหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าคนก็ปิดบ้านปิดเมืองไปเบิดแล้วเนาะหาอั่นลูกค้าสิมาซื้อนี่ก็บ่ค่อยมีนะว่างว่างแบบโล่ง
แล้วก็เอายังก่อนจะว่ามากินนี่
หมักแตงซื้อข้าวปุ้นแล้วก็หมักแตงโลหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่มีหยังกินเนาะบ่ได้ออกมาหลักสามตั้งแต่เป็นทิศสองทิศแล้วก็บ่ค่อยมีของกินเนาะมื้อนี้เราก็เลยออกมาซื้ออาสาได้ออกมาซื้อเนาะ
เจ็ดสี่ห้าสิบสองจ้ะสิบสองทอนแปด
ตอนนี้เราก็จ่ายเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องค่าเอาเงินทอน
สี่แปด จ้า
ปกตินี่ก็สิมีคนขายเครื่องขายของเต็มอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ได้ว่างเนาะตั้งแต่อันนี้เกิดนี่ขึ้นมาก็ว่างโล่งบ่ค่อยมีพ่อแม่พี่น้อง บ่รู้สิซื้อหยังเนาะบ่ได้ขายซี้นบ่เจ้
ขาย
มันอาจสิมืดๆแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
เป็นโอ้ยแบบนี้
เครื่องในงัวบ่นี่
เจ้า สิ้นกันยังอยู่ตู้มาบ่
ตอนนี้เราก็ได้ซื้อเนื้องัวเนาะพ่อแม่พี่น้องครึ่งโล
ถึงโล
ครึ่งโลนี่ก็ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยกว่าบาทเนาะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเพิ่นว่าเราก็ไล่เป็นเงินไทยบ่ค่อยเก่งเลยอิหยังอันน่ะมันหาเพี้ยมันนะ
เพียคม ขี่ขี่ง่วง
โล่งคักอีหลีเนาะแต่เก่านี่สิมีคนขายเต็มอยู่ไผก็ย้านเดี๋ยวสิจ่ายเงินก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเลาะไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอากะหล่ำให้แหน่ซื้อกะหล่ำต่อพ่อแม่พี่น้องมันโล่งเนาะบ่รู้ว่าสิซื้อหยังมากินเพราะว่าคนค้าขายก็บ่ค่อยมาซื้อกะหล่ำนี่แหละมานึ่งกินพ่อแม่พี่น้องเราก็ได้ซื้อข้าวปุ้นกับหมักแตงแล้วก็อันเนื้องัวเนาะฮะหัวเท่าใดฮะ
โลหนึ่งหาพัน
โลหนึ่งมีจักหัวตอนนี้เราก็ซื้อของกินได้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเราก็สิได้หาซื้อเครื่องใช้เล็กน้อยเนาะบ่รู้สิซื้อหยังเราก็ได้ย่างออกเมือแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่รู้สิซื้อหยังเนาะซื้อหยังหลายก็บ่ค่อยมีหยังให้ซื้อพ่อแม่พี่น้องได้แต่ของกินสองสามอย่างแหละเราก็สิได้ออกไปจากตลาดแดดเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เราออกมาแต่ตลาดก็เราก็สิไปซื้อผ้าปิดปากก่อนพ่อแม่พี่น้องหาซื้อน้ำเย็นๆกินเนาะผ้าปิดปากเพราะว่าช่วงนี้ต้องสำคัญสุดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดด
ที่หนักหนักง่ายๆมือ เท่าไหร่
ตอนนี้มาฮอดร้านแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่ นี่ตรงนี้ บอก
ก็มาซื้อปิ้งไก่ต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาขาหนึ่ง ซื้อมากินกับข้าว
อ้ายังแนมมัน อ้ายังแนมยาอยู่
กินข้าวเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะผ้าปิดปากเราก็ได้
โอ้ยห้าร้อย
เราก็สิเอาประมาณสองอันพอเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า ซื้อมาไว้ซื่อๆแต่ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยไปไสดอก ในตู้เย็นนี่ก็สิมีเครื่องดื่มเนาะพ่อแม่พี่น้อง ร้อนเนาะแบบคิดอยากแนวเย็นเย็น
อ่า ตาไปดำดำว่า
อันนี้บ่รู้น้ำอิหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำโออิชิ
ถ้าเบิ่งก็ได้ถ้าเบิ่งก็ได้ มาพี่เด้อนี่บอกว่าห้องมาพี่เด้อ มาค้าพี่ไก่แน่เลยครับ ร้อยพี่บ้าบอก
บ่รู้สิเอาหยังเนาะ
ร้อยพี่บ้ามาค้าพี่ไก่แน่มึงมาเพิ่งลูกเพิ่งแล้วมึง
โอ้ยจะเป็นชั่วได้เด้เนาะ อย่าพาไปเด้อนุ้ยกูหยอกนี่นุ้ย
โอ้ย
ใส่ ให้ไผ อะเดี๋ยวจือจะอะจือจะเอ้ย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเราก็สิได้ขอตัวเมือก่อนเนาะบัดนี้เนาะเพราะว่า เรามาซื้อของกินก็บ่ค่อยมีหยังให้ซื้อเนาะเพราะว่า โควิดระบาดพ่อแม่พี่น้อง เราก็สิได้ขอตัวเมือแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องบัดนี้หิวข้าวหิวน้ำแล้วเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดสั่นกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อคลิปนี้ก็ว่า สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง